ตัวแมง
สวัสดีจ้ะพี่น้อ
ตัวแมงบ่
ง ยายแกะไปคุดจิรอแม่ยายไปคุดจิรอจ้ะพี่น้อง
จิหล่อ ปาดติโตไปนี่จิกัดมือเพิ่น
อ้าเป็นตัวใหญ่ หาคุดแถวของใส่ของ
บอกหัวใหญ่เอ้ยบริยานพี่สร้างมัน
สบายดีป่ะลุง เร็วๆตะวัน
จิหล่อ
ตะวัน
ไปดี
จะไป
ทาหนัง
ไปที
ทาหนังเพิ่นนะ
บายดี โอ้ยปันผู้เฒ่าดิเด้
ว้าสะออนโตดิ
อืม บ่ได้มีไผไป ไป ไปนำหมู่เพิ่นสองคน ลูกหลานก็บ่สบายเลยบ่ได้ไปนำอืม
ยัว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 โอ้
โอ้
นับไหมผ่า
ดบ
มันมีถุงมือนะนับไหม
ดบมอง
กบหากบห้อง
กบห้อง บ้านพุทธันเขาเอิ้นกบพี่น้องจ้านี่นะ
ดบ
กบ
เออ
ดบ
กบจะเป็นแนวนี้บ่กบบ้านจันนะ
เออกบ กบบ้านตะวัน
ฮะ
ไปบักตะวัน
บ้านโพธิ์ทานเขาห้องแนวนี้บ่อุ้ย
อู้
อืม อืม
ใช่ปะฮะขู่มาขู่มาจะนับให้ดู เดี๋ยวเราจะนับให้ดูนะ อุ้ยอุ้ยเปื้อนแอะ ขี้มัน
ออกไป
ห่วย
อุ้ย
มา
กำลังสินับพี่น้อง
ที่นับ
อะไรมา
จ้า
นับที่หล่อพี่น้อง แกะยังไงล่ะเนี่ย
ให้น้องฟ้านับมีถุงมือตะวันก็มาลุ้นนำ
หนึ่งตัวเดี๋ยวจืดกันใส่กันเลยสอง
ตะวัน หลอดไปดิเนาะ
สามนี่
มากระวน
ใบมันออก สี่สิบ
โอ้ย
ดีดี
หนึ่ง
โอ้ย
สอง
มายังก่อนตะวันตะวันบอกใหม่ดูลูก
สาม
ดีดี
จีจีบไม่ใช่ได้จีจีบแหละ
นี่ไปบ้า
อืม
สี่ห้า
ที่หาอะไร
เว้าไปช่างกะเว้านำ
แปด
อะ มายืนบังละบัดนี้เอา
โอ้ไม่เลย
เอาเอาอุ้ยยังไม่ร้ายแท้
โอ้
อุ้ยไผได้ลูกไผได้
แม่
โอ้จังสั่นบ่ลูกบ่
ห้าสิบ
ได้หาสิบตัวแล้วจ้า
น่ะน่ะนี่น่ะ
หนึ่ง
นี่น่ะไอ
สองเออเออเออ
ไอ้บ้านี่นะนี่นะ
สอง
ไอ้บ้าดีลุมไอ้บ้าลุมลุม
อ่า
ไอ้บ้าลุมลุมนะนี่นะไอ้บ้าลุมลุม
สาม เออเออ
ไอ้บ้าลุมลุม
อุ๊ยออกสาว
เท่าไรเลย
ลูกสาว
เท่าไรเลย
ลืมเลย
เท่าไรเลยสาม
อะไรนี่
สี่ห้า
ได้นี่แหละ
โอ้ย
อะไรนี่แหละอะไรอะไรนี่อะไรอะไรนี่
หก เจ็ด
อะไรนี่ตาเฮนี่ตาเฮตัว
สิบหกสิบ
ไอ้บ้าไอ้บ้าอีแม่หล่าเลย
อาบน้ำ
สองสี
ไอ้บ้า
่
บ้างก่อนห้องกู อ้าว แก่ไปแก่มาอีกแล้วคุณชายนี่ โอ้
เอ๊ะเอ๊ะ
น่านี่นะ
แปด
จ้าจิบตง
สิบ
จ้า
เจ็ดสิบใช่ไหม
มาเลย
เจ็ดสิบ
มามา
เจ็ดสิบนะอย่าพูดชนฉันสิ มันจิหลงเจ็ดสิบ สอง
ไอ้เฮ็ดกับน้อง
สี่
ไอ้จะมาเลย
หก
เออเออจ้าจิบตงเลยเออจ้าจิบตงเลยจ้าจิบตงเลย
แปด
อืมอืม
จ้า
อืมคนช่าง
น้องจ๋า
คนตาสั่ง
เออ
ดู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 แปด
โตสะบัดใหญ่แท้
แปดแล้วก็
เอา
เก้าจิบตงเก้าจิบตง
กูนับพวกกูนับก็ได้
แปดเก้าสิบสอง
สิบ
จิบห้า
แปดสิบหนึ่งสอง
หนึ่งสองสี่หกสี่สี่หก่
สี
หนึ่งหนึ่ง
สองสี่
หนึ่ง
บักโกะห่วย
หนึ่ง
ห
หก
กแปดเบิ้ง
น่ะน่ะจีมาออกเลยจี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 ออกเลย
แปด สิบจะพูด
น่าจี
แก่ไปใช้เนาะสิแก่ไปใช้เนาะ
เก้าสิบ
เอาคืนมา
สอง
เก้าเจ็ดสอง
สิบสองแล้วมันยังบัดนี่
สี่
เจ็ด
สิบสองแล้วก็สี่ใช่บ่
หก หก
ได้เท่าไรแหละ
ร้อยแล้วค่ะ
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
อีบ้ามาหลายเลย
ร้อยแล้วนะ
มา
ร้อยสองร้อยหนึ่ง
ได้เท่าไรก็ ได้ร้อยแล้วพี่น้องจ๋า
สอง
ลุ้นกันว่ายายแก้วสิได้รอดเท่าไรร้อยปลายบอ่
สี
คุณแม่คือเก่งแท้วะร้อยปลายนี่แหละ ประมาณร้อยเศร้าร้อยสิบ
หก
ร้อยสิบปลาย
แปดสิบ
ร้อยสิบตัว
สิบ
โอ้ยจักเฮ็ดหยังดอกคุณนี่ก็ได้เอาไปไหว้ไปไหว้ลูกไปไหว้
อุ้ย ร้อยเศร้าร้อยเศร้าปลายกับบจักไง
ร้อยเศร้าเนาะ
สอง มีปลายหก
โอ้ห้องเอาหมูเอาพวก
อืมเป็นไง อันนี้จะเป็นตัวผู้
โด
อุ้ย
เท่าใดก็บักยานี่นะ
สิบเหรอ
สิบบ่
เท่าไหร่นับ
สิบสิบเอ็ด
ดูตัวจิ
ตาย
อันนี้จะเป็นตัวเมีย ตัวผู้ตัวเมีย
ไปน้ำหมูไปน้ำหมู
ร้อยหนึ่งร้อยสองร้อยสาม
ไปหาหมู หาหมูบ่ลูก
มาเดีย
สาม
น่ะนี่
สี่
เอาไปไปไป
หก
เอาไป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 
โอ้ยแบบ
น่าเก็มเลย
แปด
เก็มเดียวเยี่ยมเอ้ย
โอ้ย
เอ้ ย
โอ้ย คนขี้ดื้อ
แปด
น่าเออ
เออ
เออว้า
อย่าเฮ็ดลูกอย่าเฮ็ด
เออ
สิบร้อยสาม
ได้ร้อยเศร้าตัว
ร้อยเศร้าสามตัว
ร้อยเศร้าสาม
ร้อยเศร้าสาม
อุ้ย
มาลุงเห็นเบิด
อิ๊วขอโปกโหลดถ่ายคลิปอยู่ร้อยสรุปแล้วได้ร้อยเศร้าสามตัวพี่น้องจ๋า
ร้อยเศร้าสี่
ร้อยเศร้าสี่ปะ
สรุปนะจ๊ะพี่น้องจ๋าได้ร้อยเศร้าสี่โตวหรือว่าร้อยยี่สิบสี่ตัวนั่นเองโอ้เก่งอลียายเก่งอลี
โอ้ย อีแม่นเปื้อน
หำหำไม่เว้ายากเลยนะ
มีตัวใส่แตกมานะ
จนหนาแดง
โอเคจ้ะพี่น้องสรุปก็คือได้ร้อยสี่โตเนาะจ้ะหรือว่า เป็นภาษาไทยก็คือร้อยยี่สิบสี่ตัวนั่นเอง ช่วงนี้จิหล่ออึดอึดพี่น้อง ได้ซ้ำนี่ถือว่าโคตรเก่งเลยจ้ะ
ลูกหลานบ่ได้ไป คุณแม่หาให้กิน
คุณแม่ให้ให้กิน ลูกหลานเนี่ยบ่ได้ไปนะจ๊ะ โอเคพี่น้องก็ขอจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้เด้อจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องฟ้าใสสาวลาวในเด้อพี่น้อง เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องฟ้าอีกคลิปต่อๆไปจ้า
ฝากติดตามในเด้อพี่น้อง เขามาเบิ่งหลายๆในเด้อจ้าซองน้องฟ้าใสสาวลาวพี่น้องจ้าไผ่เงินก็เขาไปเบิ่งในเด้อพี่น้องไผ่เงินสาวลาว
แล้วเพิ่งมาผากช่องกาแฟ
เตี้ย
โอเคพี่น้องบ๊ายบาย
ฝากกันใหม่คลิปหน้าจ้าบ๊ายบาย
ตะวัน อยู่ใส่
ไปแหละ
ไปนะ